สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามแล้วค่ะให้กำลังใจกับช่อง Poona USA Channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ปูนาจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันเนาะจ้ะเนาะไปช้อปปิ้งฤกษ์งามยามดีได้อากาศดีดีมื้อนี้ก็เลย จะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกันนะคะ จะไปช้อปปิ้งกันอีกเมืองค่ะพี่น้องจ้าจะขับรถไปประมาณ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เดี๋ยวปูน่าจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งที่เมือง Clearwater Beach นะคะ Clearwater Florida นะคะเบิ่งนะพี่น้องอากาศดีดีมื้อนี้ อากาศแจ่มใสอีกเช่นเคยค่ะ การงามอีหลีพี่น้อง มื้อนี้อันบ่เฮ็ดแล้วสวนมื้อนี้ จะไปช้อปปิ้งกัน เพราะว่าอันเสบียงขาดพี่น้องเสบียงใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ของใช้อยู่บ้านเช่าพวกน้ำยาทำความสะอาดพวกอันกระดงกระดาษห้องน้ำนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อโอ้ยเบิ่งสวนพี่น้อง สวนข่อยงามบ่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องนั่นจาบเลิศสแมนแต่นนะสวนข่อยเนี่ยเลิศเลิศค่ะเลิศมากนะคะ สวน เดี๋ยวรอให้ไปซื้ออิฐพี่น้องเดี๋ยวจะมาปูบ้านนี้ก็เอาสิไปซื้อดินมาลง มาผสมผสมแล้วก็จะปุ๋ยใส่สิ Yes, no keys by the door, Daddy. Hang by the door. สามีข่อยนี่โอ้ยอิหยังก็ถามเมียถามเมียพี่น้องป้าพี่น้องมามามาเจซีดโอเค ไปช้อปปิ้งนำกันค่ะ ไปกับหนุ่มคู่ใจตามเคยนะคะหนุ่มประจำตำแหน่ง มามาพี่น้อง เดินทางไปช้อปปิ้งกันจ้า นี่ค่ะ เราไปกับหนุ่มคู่ใจนะคะ นี่ ไปไหนไปด้วยนะคะ หนุ่มคู่ใจสองตายายพี่น้องอยู่นำกันเนี่ยสองคนเนี่ย ไปไสกับไปนำกันนะคะ เราไปด้วยกันตลอดนะคะ เพราะเรา we have each other, right? We have each other, right?
Yes.
Yes. How much you love me, Daddy?
Oh my
Oh, so sweet. ปากหวาน ปากหวาน เขาบอกว่าไอผมรักคุณ ทั้งชีวิต เขาบอกงี้นี่ปากหวานได้พี่น้องปากหวาน นี่ค่ะ กะไปช้อปปิ้งกันมื้อนี้ Oh, we need the paper towel for the over there house over there and we for this house. We didn't spend much, huh? You know?
Yeah, okay.
Oh, that's the car for the hurricane, huh? อ่ะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นทางด่วนกันนะพี่น้อง ไปขึ้นทางด่วนแล้วหลังจากนั้นก็จะข้ามทะเลนะคะ กับรถข้ามทะเลกัน เดี๋ยวจะพาชมวิวข้ามทะเลเบิ่งแล้วเบิ่งอีกกับบ่เบื่อพี่น้อง ไปเมืองไปช้อปปิ้งคเลียร์วอเตอร์นะคะ เดี๋ยวพาชมทะเลกันกำลังจะขึ้นทางด่วนค่ะ
Airplane.
Oh my God, I got it, I got it. This time I did it. ว้าว รถติดค่ะ รถติด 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 ทางด่วนในพี่น้องนี่รถติด สงสัยอุบัติเหตุค่ะ ติดยาวเหยียดเลยนน Cypress Street. I think they go to St. Pete, right?
It goes back around, I think, doesn't it?
I don't know. Learn. Wow. Both side, man, is traffic. Yeah, they go around. Oh, another one coming.
Every 2 minutes.
Yeah, I know. I remember. I remember I went to JFK. I get you remember you dropped me in airport and go back to Iceland, and the airplane waiting in line, long, long line, every 2 minutes. เครื่องบินมาแล้วค่ะ เครื่องบิน เครื่องบินมาแล้ว เครื่องบินอุ้ยลำบักใหญ่พี่น้องป้า เครื่องบินลำใหญ่ค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ลำใหญ่ค่ะลำใหญ่พี่น้องสามีหัวเราะไปพากันขับรถหลงทางพี่น้องเมื่อกี้หลงทางค่ะแต่คุยกันแต่ขึ้นทางด่วนถ้าหลงทางแล้วก็แย่เลย โอ้ they for sale, you wanna buy, daddy?
Yeah, okay.
Wow, a lot of building here. What is a track system, huh?
I don't know what they are. It's pretty big though.
Yeah, it's a big company here.
Trace.
Trace. What the heck is that? It's like a government, Daddy. A lot of Oriental. นี่หลงทางนะคะ โอ้ว้าว look at that hurricane Bay West.
I think we can take a left after the bridge. Try it. I don't know. Get back on 60.
It's okay. It's okay. Take a tour.
Yeah, it's like a service road here. Yep, I think you can. We'll see. Yeah,
Tampa Insurance. Wow, we go there is a downtown already. It's not far from downtown from here, right? ขับรถหลงทางกันพี่น้อง <laughs> ขับรถหลงทางกันเบิ่งพี่น้องรถติดไปรถติดคักติดเนี่ย
Spruce Street.
เราจะไป Clearwater กันเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ขับรถหลงทางกันพี่น้อง <laughs> เขาเลนผิดค่ะแต่คุยกัน Clearwater เห็นบ่พี่น้อง
Not too bad.
No, but it's traffic, man, it's still jam. บางพี่น้องโอ้ยบางพี่น้องรถติดพี่น้องอุบัติเหตุ
Yeah.
What this guy do, man? He drives so fast. No airplane coming now. นี่สนามบินนะพี่น้องนี่สนามบินเมืองแทมปา เมืองแทมป้าพี่น้องเมืองแทมป้ารถเริ่มติดแล้ว Oh my
There you go.
god <laughs> เบิ่งรถพี่น้องรถสามีฉันมากหลายรถคันนี้ Here we go. You like blue, Daddy?
No, I don't like that color.
Oh yeah.
Not so much.
You gonna drive fast like that? Too fast though.
No, I'm just gonna do 25 miles an hour. Okay.
Okay, now we do the right way. And คนขับรถประจำตัวนะคะ นะคะ
Man, look at that. Black.
Wow, it's beautiful. It look like a mirror.
ไอ้ต้นนั้นนั่นเส้นพีกเด้อพี่น้องสะพานตรงนั้นเส้นพีกนะคะสะพาน what they call this halfway ไว้
No, that's Courtney Campbell Causeway.
This is causeway อันนั้นนะ halfway อันนี้ causeway มันจะมีสองสะพานข้ามไปเมืองเซนพีเบิร์กเซนพีเตอร์เบิร์กแล้วก็เซน เคลียร์วอเตอร์พี่น้อง Maybe you come back to this Bahama Beach sometime, Daddy.
Mm-hmm.
โอ้อากาศดีแฮงมื้อนี้ Beautiful weather today. น้ำสงบนิ่งคักว่าแม่นอันกระจกพี่น้องบ่มีลมมีลิเลย เงียบสงบเลยน้ำมื้อนี้ อ้ายเป็นตาหน่ายเนี่ยหลังจากพายุผ่านไปน้ำนี่สงบนิ่ง ตอนพายุสิมาเนี่ยโอ้ยน้ำนี่วืบวืบวืบพี่น้องเสียงดัง เสียงดังคักดังแน่ ผู้ใดกำลังจีบกันกับผู้บ่าวผู้สาวพี่น้องไปตาอัน พากันมานั่งออดอ่อนออดสอกันอยู่แถวนี้ <laughs> ใต้ฮ่มไม้เนี่ยห่อเข่ามาน้ำพี่น้องห่อเข่ามาอัน มาปิกนิกมาหาตกปลาแล้วก็มาจีบหนุ่มแบบว่าจีบกันใหม่ๆนะพี่น้อง พากันมาอันนั่งเอาบรรยากาศรับลมชมวิวจีบกันพี่น้องเนี่ย เข้าท่าเนี่ยใต้ฮ่มหมอกฮ่มไม้นี่เข้าท่าเลยบรรยากาศดีคักพี่น้องเนี่ยสองข้างทางนี่พี่น้อง ใต้ฮ่มไม้เนี่ยตกปลาไปนำ อันเฮ็ดกับข้าวมากินนำก็นั่งจีบกันไปนำโอ้ยได้บรรยากาศคักได้พี่น้องเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยฟังพุ่นกับ ฟังพุ่นนี่เป็นเคลียร์วอเตอร์เด้พี่น้องทั้งพุ่น เคลียร์วอเตอร์เด้พี่น้องทั้งพุ่น คนละฝั่งข้างทะเลนะคะ อีกยาวเหยียดอยู่ได้พี่น้องไกลเติบอยู่ ไกลเติบอยู่จังเสียนขับรถผ่านกลางทะเลไปได้ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งมาอยู่กลางระหว่างกลางนะพี่น้องถนน